หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน
แม่กิฟตื่นแล้ววันนี้เปิดเทอมวันแรกแม่กิฟต้องตื่นแล้วนะไปทำกับข้าวให้เด็กๆกินหน่อย
โอ้ยเช้าแล้วล่ะเนี่ย กำลังนอนสบายสบายเลย โห ฟ้าสว่างแล้วเดี๋ยวแม่รีบไปทำกับข้าวเลยดูสิในตู้เย็นมีอะไรให้แม่ทำบ้าง โอ้ ของเยอะนะเนี่ย ไข่ดาวแสนอร่อย บิงไบชอบเลยแหละเสร็จไปแล้วหนึ่งอย่าง อุ้ย กลับก่อน ได้แล้วไข่ดาว แสนอร่อยมาแล้วจ้า เมนูไข่อีกอย่างหนึ่งก็คือ ไข่จ้า อ้าวไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไข่ม้วนจ้า อืมลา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 ปูลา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 ปู ไข่ม้วนจ้า
มาถึงแล้วและนี่คือบ้านของพวกเราเป็นบ้านต้นไม้หลังใหญ่ น้องบิ๊กน้องไบร์ทอะนอนหลับอยู่ข้างบน เดี๋ยวขอขึ้นไปดูก่อนนะ ขึ้นตรงสไลเดอร์เลยแล้วกันตึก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 โอ้ยลื่นลื่นตึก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 โอ้ยลื่นลื่นลื่น
ข้างในข้างใน
อ๋อเราต้องไปขึ้นข้างในเดี๋ยวขอมุดอุโมงค์เข้าไปก่อนนะ มาแล้วเราต้องเข้าข้างหลังนี่เอง คุณพ่อแบงค์ต้องปีนบันไดขึ้นไปตูบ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 ขึ้นมาตรงนี้แล้วพ่อแบงค์มาถึงแล้วเด็กๆยังนอนกันอยู่เลยลืมไปแล้วเหรอว่าวันนี้เปิดเทอม ออกมาแล้วตื่นแล้วตื่นน้องบิงน้องไบร์ทตื่นแล้ว
เอ้ยเช้าแล้วเหรอเนี่ยพ่อ หนูเลยมาปลุกหนูทำไม
ก็วันนี้ไปโรงเรียนไปเร็วรีบไปอาบน้ำ
วันนี้ไปโรงเรียนแล้วเหรอหนูยังไม่รู้เลย
ใช่บิงบิงปลุกพี่ไบร์ทด้วยนะเดี๋ยวพ่อจะรีบไปเตรียมรถจะได้ขับรถไปส่งที่โรงเรียน
โอเคก็ได้พี่บายตื่นเร็วตื่นเร็วพี่บายไปโรงเรียนแล้ว
ฮะวันนี้ไปโรงเรียนแล้วเหรอ
ใช่
วันนี้เปิดเทอมแล้วเหรอ
ใช่พ่อบอก
โอเคงั้นไปอาบน้ำกัน
โอเค
ถ้าจะลงจากบ้านต้องเล่นสไลเดอร์ลงไป
สนุกจังเลย ไปดีกว่า
แม่มีอะไรกินบ้างวันนี้
มาเลยเด็กๆเมนูโปรดของลูกๆเลยมาดูสิ
โห น่ากินมาก
มีไข่ไข่ดาวแล้วก็ไข่ม้วนของโปรดเลย
มีผักด้วยนะกินผักจะได้แข็งแรงมั่มเลยลูก
โอเค
พ่อพ่อเตรียมรถหรือยังเช็ครถเรียบร้อยหรือยังคะเนี่ย
เสร็จแล้วพร้อมมากๆเดี๋ยวจะรีบไปส่งที่โรงเรียนไปทันอยู่แล้วรถซิ่ง
โอเค
เดี๋ยวพ่อไปเอารถก่อนนะ
อร่อยมากเลย
อิ่มแล้วหนูไปก่อนนะแม่
จ้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
หมวก
บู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 มาแล้วพ่อแบงค์มาแล้ว วันนี้พ่อแบงค์จะขับรถบ้านไปส่งที่โรงเรียนเด็กๆรีบขึ้นรถกันเลยค่ะ
โอเค
หมูไปแล้วนะไปแล้วนะเด็กๆก่อนแน่นๆเลยนะ บุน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 ถึงแล้วพ่อแบงค์มาส่งเด็กๆที่โรงเรียนแล้วลงได้แล้วค่ะ ลงมาเลยลงมาเลย
ว้า ว
โอ้น้องไบร์ทมีกระเป๋าใบใหญ่จัง
ไบร์ทขึ้นปสองปสามแล้ว
โอ้ปสามก็เลยใบใหญ่เหรอ
ใช่
ไปดูห้องเรียนกันไหม
ป๊า
โอเค
หนูอยู่ปหนึ่งวันนี้หนูจะมาเล่นเปียโนค่ะ
ส่วนน้องไบร์ท กำลังเรียนวิชาคณิตศาสตร์อยู่
สองบวกสองได้เท่าไหร่คะนักเรียน
ง่ายมากเลยค่ะสี่
อ้าวแล้วสองคูณสี่ล่ะ
แปด
อ้าวแล้วสี่หารสองล่ะ
สอง
เก่ง นักเรียน
พักเที่ยงแล้ว เพื่อนเอ้ยไม่ใช่สิบิง เราไปกินข้าวแล้วก็ไปซื้อขนมกันไหม
ได้
โอเคเราไปกินข้าวกันไหม
โอเคเราไปกันเลย
บิงวันนี้กับข้าวที่โรงเรียนน่ะน่ากินมากเลยใช่ไหม
ใช่
มีไข่ม้วนเหมือนที่แม่เราทำแล้วก็มีผัก มีข้าวโพดแครอท แล้วก็เป็นเราเลือกน้ำเขียว
เราอะเลือกเลือกเป๊ปซี่ แล้วเรามากินกันเลยไหม
โอเค
ยำยำยำ กินอีกดีกว่า ยำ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  ยำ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 
โอ้อร่อยมากกับข้าวที่โรงเรียนเนี่ย
ใช่ อิ่มและไปดีกว่า ตุ๊ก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 
ตุ๊ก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  บิงบิงรถขายขนมมาแล้ว
งั้นเราไปซื้อขนมสแน็คแจ็คเลย
โอเค
สวัสดีหนูหนูวันนี้อยากกินอะไรดีคุณลุงมีขนมมาขายด้วยนะ
อยากได้สแน็คแจ็คค่ะ
ใช่ใช่
สแน็คแจ็คเหรอโอเคกินสแน็คแจ็คให้อร่อยเลยนะ
โอเค
หูซองใหญ่มาก
อืมหิวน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 ม หิวนมมาก
บิงหยิบหน่อย
หิวนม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  พี่หิวนมพี่หิวนม
ได้ได้
พี่ชงนมไม่เป็น พี่หิวนมพี่คนชงนมไม่เป็นพี่ไม่เคยชงนม หนูไปถามแม่ไปนู่น อืมไม่เอาหนูกลัวแม่ดุไม่ชอบดุเรื่องชงนมอ่ะจะไปถามใครก็ไปถามเลยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปทำอาหารก่อนพี่หิวแล้วเนี่ย พี่หิวนมพี่หิวนม
อ๋อได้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  รอแป๊บนึงนะเดี๋ยวพี่รีบไป น้องกี่ขวบละ
อ๋อสามขวบ
โอเคโอเค
แล้วพี่กี่ขวบอ่ะ
พี่เหรอเจ็ดเจ็ดเจ็ด
ห้าขวบเองห้าขวบเอง พี่เจ็ดแล้วอ่ะพี่อยู่ปอแล้วเหรอ
พี่อยู่ปหนึ่งเอง เสร็จแล้วเสร็จแล้วอ่ะนี่
นะทำอาหาร อืม
โอเคงั้นสำหรับคลิปนี้ช่องบิงบายขอลาไปก่อน ฝากเพื่อนๆกดติดตามกำลังใจ
ให้ช่องบิงบายด้วยนะ
บายบาย ยายยาย